สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ BeBe Official Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาจัด 5 ลำดับแรกของละครช่อง GMM 25 ที่ Rating สูงที่สุดตั้งแต่ปี 2562 ยาวจนถึงปี 2563 กันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มจัด 5 ลำดับแรกของละคร GMM 25 ที่ Rating สูงที่สุดตั้งแต่ปี 2562 ยาวจนถึงปี 2563 กันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ลำดับที่ 5 เป็นซีรีส์กระแสแรงเรื่อง เพราะเราคู่กัน Together the Series นำแสดงโดย วิชระวิทย์ ชีวอารี และวิน เมธวิน โอกาสเอี่ยมขจร สร้างกระแสความนิยมทั้งในจอทีวีและในโลกออนไลน์อีกด้วย เป็นซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้จากค่าย GMM 25 ที่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ในประเทศอยู่ทุกสัปดาห์ ซีรีส์ที่ว่าด้วยความรักของคนสองคนที่จับพลัดจับผลูมาพบกันด้วยสถานการณ์บางอย่าง ต่อไปเป็นลำดับที่ 4 เป็นละครดราม่าเข้มข้นรสแซ่บคือเรื่องเนื้อในที่ล่าสุดเพิ่งลาจอไปด้วย Rating สูงสุด 2.801 นำแสดงโดยคริสหอวัง รถเมล์คนึงนิจ จักรสมิทธานนท์ ก๊อฟอนุวัฒน์ ชูเชิดรัตนา และอาร์ตพศุตม์บานแย้ม ต่อไปเป็นลำดับที่ 3 เรื่องเกมรักเอาคืน จนติดท็อป 3 Rating สูงสุดของละครมี Rating เฉลี่ย 2.036 และติดเทรนด์ลำดับ 2 ของคลิปยอดนิยมใน YouTube นำแสดงโดยนุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี บีมกวีตันจรารักษ์ กับจอร์จเวอาแสงเงิน ต่อไปเป็นลำดับที่ 2 เป็นละครโรแมนติกคอมเมดี้สะใภ้ TKO ที่สร้างรากฐานคนดูใหม่ในภูมิภาคและเกิดกระแสดีต่อเนื่องยาวมาถึงปี 2020 นำแสดงโดยแดนวรเวช ดานุวงศ์กับแพตตี้อังสุมาลินศิรพัฒน์ศักดิ์เมธา สุดท้ายคือลำดับที่ 1 เป็นละครดราม่าเข้มข้นที่สร้าง Rating สูงสุด คือเรื่องเมียน้อยและเกิดกระแสดีต่อเนื่องยาวมาถึงปี 2020 นำแสดงโดยมุกวรณิตถาวรวงศ์ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ 5 ลำดับแรกของละคร GMM 25 ที่ Rating สูงที่สุดตั้งแต่ปี 2562 ยาวจนถึงปี 2563 ค่ะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดlike กดshare กด subscribe ที่ช่องของเบสด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่กับ BeBe Official Channel ได้ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ